เอออ่ะเราเข้ามาเรื่องหลักที่เราจะชวนกันคุยก็คือพายุการเมืองตอนนี้มันป่วนหนักเหลือเกินถึงขนาดซัดสองรัฐมนตรีปลิวตกเก้าอี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมี
จริง
after shock อะไรตามมาอีกสักกี่ระลอกเนี่ยี
โอ้ยม
ครับเออ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าธรรมนัส after shock สื่อเองเนี่ยวิเคราะห์เลยนักวิชาการนัก
ครับ อืม
เคลื่อนไหวการเมืองบอกเลยต่อจากนี้จับตา ธรรมนัส after shock
อืมครับ
ตอนโหวต ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกคนก็บอกนี่เป็นแค่แรงกระเพื่อมเล็กๆดูพายุใหญ่จะตามมา
ครับ อืม ครับ
เขาก็บางสื่อหลายสำนักก็ไปโค้ดคำพูดของ ร้อยเอกธรรมนัสผู้กองธรรมนัสเนี่ยว่าผมเป็นผู้กุมความลับ
อืม อ่าอ่าอ่า
ของพรรคไว้ ของพรรคของใครไว้เยอะ
ครับใช่
ผมเปรียบเสมือนเรือสีเลี้ยงลิงใช่ไหม
อืม
ทุกคนก็โอ้ยเอาแน่แต่พอมาผ่านมาเนี่ยยังไม่ทันถึงสัปดาห์
อืม ครับ อืม
นะครับมันก็มี แรงกดดันอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าอีกสัก
ครับ
2-3 วันเนี่ยคงตั้งหลักกันได้แล้วคงจะมีแรงกดดันนั้นออกมา
อ่า
ก็ปรากฏว่าหลายสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าร้อยเอกธรรมนัสเข้าไปที่
อืม
ทำการของมูลที่ป่ารอยต่อ5จังหวัด
ครับ
บอกว่าจะไปลาออก
อืม ครับ
ไปขอพบพี่ใหญ่
อืม
นะครับป้อมนาฬิกาลุงป้อมนาฬิกาผมเนี่ยแหละ
อืม ครับ
ก็บอกว่าจะลาออก อึดอัดใจลุงป้อมก็บอกเฮ้ยไม่ต้อง
อืม
เคลียร์แล้ว
อืม
อยู่ต่อช่วยกันทำงานต่อ
อืม
นะครับ
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสก็กลับมา
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ย
อืม
จนมาถึงเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่ามันมีข่าวออกมาว่าลาออก
อือฮึ อืม
มีการเช็คกันวุ่นวายเลย ผมจำได้เมื่อวานนี้ผมนั่งอยู่คุณศักดิ์ชัยนั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหมบอกว่าเอ๊ะมันลาออกแปลกๆ
อือฮึ อา
นะครับเพราะว่ามีการในส่วนของมีพระราชโองการโปรดเกล้านะครับ
ครับพ้นจากตำแหน่ง
ตั้งแต่เมื่อวานพ้นจากตำแหน่งเมื่อวานพอแกะไปแกะมาเนี่ยสื่อก็ไปถามเฮ้ย
อืม
ภาษา ตกลงยังไง
อืม
ลาออกหรือว่าให้ออกเพราะในหนังสือเขียนว่าให้ออก
อืม ครับ
ก็ปรากฏว่ามือกฎหมายอย่างท่านอาจารย์วิษณุเครืองามก็ออกมาบอกว่าอ๋ออย่างเงี้ยให้ออก
ครับอืม
ก็คือไล่ออกนั่นแหละ
ครับ
นะผมก็คิดว่าลุงตู่
เออ
คงคุยกับลุงป้อมลุงป้อมอาจจะยกสายไปหาลุงตู่บอกเฮ้ยเด็กมันจะลาออกนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเอ้ยลุงตู่ก็เลยเอาจะลาออกก็จัดให้ไม่ต้องลาออก
อืม ครับ
ชี้ก่อนเลย
เออ
คือมันไม่ใช่ธรรมนัส after shock แบบที่หลายคนวิเคราะห์ไง มันกลายเป็นตู่ช็อกไง
อืม ครับครับเออ
แล้วก็ไม่ใช่ธรรมนัสคนเดียวด้วยไง
อือฮึเออ
นะครับ ก็รวมเอาอาจารย์นิรมนไปด้วยไง
ฮะ
เพราะว่าอยู่ใน4 ชอ นะ
อืม
แล้วตอนหลัง2 ชอชิ่งก่อนก็เหลือ2 ชอนี้
ครับ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมครับทำไมลุงตู่รู้สึกลุงตู่ห้าวเป้งอ่ะกล้าที่
เออเออเออ
ธรรมนัสเนี่ยเคยพูดร้อยเอกธรรมนัสเคยพูดแล้วผมเนี่ยกุมความลับไว้เยอะ ไปดูเลยก่อนหน้านี้สื่อทุกสื่อหลายสื่อแล้วโค้ดแบบนี้เลยคำนี้
อ่า ครับ อืมครับ
ขาดผมพรรคไม่รอดแน่รัฐบาลขาดผมตะโกนรัฐบาลไม่รอดพรรคหุ้นแน่
อ่าฮะ อืม
แนวทำนองนี้แต่ทำไมลุงตู่กล้าที่จะปลด
ครับ
ผมเนี่ยคิดดูว่าลุงตู่น่าจะมีข้อมูลใหม่
อือฮึ
มีข้อมูลใหม่แล้วก็อาจจะ เหมือนกับกำข้อมูลแล้วก็อาจจะขยับให้ร้อยเอกธรรมนัสดูแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่อยู่ดีกว่า
ครับ
คือเหมือนโดนหงายไพ่กลับเนี่ย
อ่า
คือก่อนหน้านี้สี่ชอจับมือ หงายไพ่จะเขย่าตำแหน่งลุงตู่ ใช่ไหมแต่ลุงตู่เนี่ยพอการเวลาผ่านมาไม่กี่วันลุงตู่หงายไพ่กลับผมเชื่ออย่างนั้นนะมุมผมนะ
อืม ครับอือฮึ
ทำไมผมเชื่อแบบนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้
อืม
คือผมคิดว่าลุงตู่ก็คิดสลัดปากแล้วล่ะ
อืม
อาจจะมี ปอป๊อกบุ๊กตักของผมเนี่ย
อือฮึ
เป็นกุญสือให้
ครับ
เปิดอย่าเพิ่งขยับอะไรแรงเพราะว่า
อืม อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวยุ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าหนึ่ง ในส่วนของ รัฐบาลจะยุ่งเพราะยังไงก็ประคองให้
อือฮึ
รัฐธรรมนูญได้แก้ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็นั่งจนครบ
ครับ
แล้วก็ให้เลือกตั้งใหม่ส่วนจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ผมก็คิดว่าลุงตู่น่าจะมีข้อมูลใหม่ที่ผมว่าน่าจะมีข้อมูลแป้งมันการค้าแป้งมันที่ออสเตรเลีย
อืม
ผมมองอย่างนั้นนะเพราะพลันที่แหมต้องใช้ภาษาของพี่เสถียรแห่งมติชนหน่อย
อือฮึ ครับ อือฮึ
พลันที่
<laughs>
มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าออกปุ๊บสื่อออสเตรเลียเลย
อืม
เผยแพร่ข่าวเลยออกแล้ว
ครับ
ปลดแล้ว
อือฮึ
มันสอดคล้องเป็นจังหวะปัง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 แล้วผมคิดว่า ลุงตู่แม้ว่าจะเป็นคนที่ ดู ห้าวเป้งตึงตังแต่ผมคิดว่า
อือฮึ
คนอย่างลุงตู่ไม่ธรรมดา
อือฮึครับ
คือต้องมีอะไรไม้เด็ดอยู่ในมือมีข้อมูลลับอะไรอยู่ในมือที่
อือฮึ
ร้อยเอกธรรมนัสจะกลับมาแว้งไม่ได้
อืม
จะกลับมาแว้งไม่ได้ถึงขนาดธรรมนัสจะบอกถึงขนาดบอกว่า คงจะกลับไปอยู่ที่บ้านที่พะเยาก่อน
ครับ
แล้วอาจจะหาบ้านใหม่อยู่
อะฮะ
นั่นคือมองถึงเขาก็ตีความเรื่องการตั้งพรรคใหม่
อืม ครับ
คือณวันนี้ถ้ามองลึกลงไปเนี่ย มันเป็นคำตอบที่ว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้มีพลังในพรรคพลังประชารัฐจริง
อืม
แม้ว่าตอนที่ขึ้นนั่งตำแหน่งเลขาธิการพรรคจะมีอยู่13เสียง
ครับ
ที่เป็นกรรมการ
ครับ
แต่ณวันนี้นี่พลังประชารัฐเงียบกริบ
อืม เออเออ
มีอะไรมาแอะที่จะรู้สึกว่าแอนอก ร่วมกับ
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสไหมไม่มี
อืม
ถ้ามองวิเคราะห์ย้อนกลับไปใน พลังประชารัฐเนี่ย จะอยู่แบบตัวใครตัวมันกลุ่มใครกลุ่มมันอยู่แล้ว
อืม
ถ้าร้อยเอกธรรมนัสอ่านเกมว่าถ้าเขาลาออกแล้วจะเกิดแรงกระเพื่อมคือบีบให้มีการปรับครม.
ครับ
บีบให้ปรับครม.แต่นายกอาจจะรู้แกก่อนใช่ไหม จะลาออกใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เลย
อืม ครับ
นะปลดออก
อืม
ถ้ามีประสงค์จะลาออกเพื่อปรับครม.เนี่ย ผมคิดว่า ไม่มีมรรคมีผลอะไรกับพลังประชารัฐและกลุ่ม ของร้อยเอกธรรมนัสในพลังประชารัฐเลย เพราะว่าการปรับครม.ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คน3คนคุยกัน
อืม อ่า
คือลุงป้อมนาฬิกา
อืม
ลุงตู่ตึงตังของผมกับ
อืม
ลุงป้อม มุกแป๊ก
ครับ
เวลาย้อนกลับไปดิพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมย้อนกลับไปดิเวลาใครไปพูดอะไรกับลุงป้อมนะเอ้ยนู้นไม่ได้ก็อีนี้ เดี๋ยวนายกเขาจัดการ
อืม
ลุงป้อมจะพูดอยู่คำหนึ่งเป็นโควต้านายกเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มที่ต่างๆที่เคลื่อนไหวในพลังประชารัฐนี่เสนอชื่ออะไรไปเนี่ยเสนอชื่อใครไปแล้วได้ตามโควต้าก็พอแล้ว
ครับ อ่าฮะ
สังเกตไหม ลองย้อนฉายหนังกลับไปดูสิ
อืม
แล้วบุคลิกเลขาธิการพรรคผมเคยวิเคราะห์ไปทีหนึ่งแล้ว
อืม
อย่างร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย เลขาธิการพรรคมันไม่ใช่มาแค่ที่จะหาเงินเข้าพรรคแล้วคุยกับหัวหน้าพรรค
อืม ครับ
คุยกับหัวหน้าพรรคหาเงินเข้าพรรคแล้วไปข่มพวกสสในพรรคมันไม่ใช่บุคลิกแบบนี้ไม่ใช่เลขาธิการพรรคการเมือง
อืม
เลขาธิการพรรคการเมืองมันต้องคุยได้กับทุกพรรค ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคใหญ่
ครับ อืม อ่าฮะ
เพราะ คุณคือผู้ประสานสิทธิถ้าขั้วการเมืองเปลี่ยนคุณสามารถที่จะไปเจรจากับพรรคฝ่ายค้านที่จะมาเสียพรรคร่วมที่ถอยออกไปได้เลยหรือจะต้องเรียกแรงหนุนจาก
อืม ฮะ
พรรคเล็กมา
อืม
ที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นแง่มุมเหล่านี้เลยนะที่เขาจะคุยกันรู้เรื่องผมเลยบอกว่าณวันนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคงจะรู้แล้วล่ะ
ครับ อืม
ว่าเล่นการเมืองแบบห้าวเป้งแบบ
อืม
ข้ามาคนเดียวมันไม่ได้
อืม ครับ
การเมืองไทยอย่าคิดว่ามีตังค์แล้วจะสามารถจัดการทุกอย่างได้หมด มันเป็นตัวพิสูจน์ดูอย่างเนี่ยลาออกเงียบกริบ
อืม อืมเออไม่แรงกระเพื่อมอ่าฮะ
มีใครแอะ มีอยู่คนเดียวอ่ะหัวหน้าพรรคที่ไปอะไรท้าตีท้าต่อยกับใครเขาอ่ะ
เออ ครับเออ
ที่ออกมาโอ้ยเห็นใจอย่างงู้นอย่างนี้เผลอๆเดี๋ยวจะเผลอๆเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสจะไปเซ้งหัวพรรคนั้นมาหรือเปล่า
เออ <laughs>
เอาจริงๆจากใจ
<chuckles> เออ <chuckles> ครับ อะฮะ
คือการตั้งพรรคการเมืองณตอนนี้นะตามรัฐธรรมนูญปี60นี่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนเข้าใจนะ
ครับ อืม
มันไม่ได้ง่ายนะแล้วยิ่งแก้รัฐธรรมนูญใหม่มันจะหัวก้อยมันนั่งเซ้งหัวพรรคมาดีกว่า
ครับ อืม
หัวหน้าพรรคเก่าอาจจะเป็นที่ปรึกษาพรรค
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสและทีมงานอาจจะ เข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคและเลขาพรรคซึ่งผมบอกเลยว่า
ครับ
มันไม่มีอะไรที่จะเป็นธรรมนัส after shock แบบที่หลายคนคิด
อา
มันกลายเป็นลุงตู่ช็อปแล้วผมคิดว่าลุงตู่เนี่ยนะครับแล้ว
ครับ
อีก2 ปอเนี่ย
อืม
มองถึงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญแล้วอยู่จนครบแล้วก็เลือกตั้งใหม่
อืม
แต่เลือกตั้งใหม่ลุงตู่จะอยู่หรือเปล่าผมคิดว่าลุงตู่ไม่อยู่แล้วล่ะ
ครับ อะฮะ
นะ ผมเพราะฉะนั้นผม
เออแล้วตรงนี้เนี่ย
ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ้ยกรณีแบบนี้เนี่ยพอมีการเหมือนก็ผลักธรรมนัสออกไปแล้วเนี่ยแล้วโหวตแก้รัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยน่าจะโดนคว่ำไหมเพราะว่า การเดินหมากในเรื่องของบัตรสองบงสองใบเนี่ย ธรรมนัสเดินหมากนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเมื่อไม่มีธรรมนัสเพราะฉะนั้นก็กลับมาทางเดิมไหมเพราะ
นะ
แนวโน้มหลายๆคนก็พูดว่าโดนคว่ำโดนคว่ำไงแต่วันนี้ก็ผ่านฉลุยเลย
ไม่มีอะไรในกอ
<chuckles> ตรงนี้ <chuckles>
ไม่มีอะไรในกอไผ่ผมบอกแล้วไงว่า
เออ
เลขาธิการพรรค
ครับ
มันต้องมีพระเดชและพระคุณบางทีมันต้องมีการ จับเข่าคุยกัน ไม่ใช่ไปเคเอาเพื่อนแล้วตลอด
อะฮะ <chuckles> ครับ
มันไม่ใช่เอาคุณศักดิ์ชัยก็อยู่ในแวดวงสื่อมาก่อนผมคลุกการเมืองมาก่อนพี่ทวีก็อยู่ในแวดวงสื่อมาก่อนผมคลุกกันมันมีเลขาพรรคที่บุคลิกแบบไหนก็เป็นภาษาชาวบ้านบอกกินในที่ลับขายในที่แจ้งหรือเปล่า
อะฮะ เออ อืม
คุณมันเหมือนคุณมีข้อมูลคุณไปคุยกับใครแล้วคุณอย่านะอย่านะอย่านะ
อะฮะเออ เออๆอะฮะ
อย่างนี้เพื่อนไม่หมั่นไส้หรอ
ครับ อะฮะเออ
เอาดูอย่างเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยใช่ไหม
ครับ
พลังประชารัฐมันมีอยู่3กลุ่มใหญ่ใช่ไหม3มุ้งใหญ่จะพูดแบบภาษาการเมืองอะ
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็โอ้โห
อืม
พยายามทุกคนพยายามเงียบนิ่งเงียบไง
อืม
นิ่งเงียบนี่ก็คือว่าเหมือนกับว่าเอ้ยตอนนี้ พี่เขามา
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็พี่เขาถึงหัวหน้าพรรคตลอด
อา
ก็อะไรก็ปล่อยผ่านไปก็คนที่เสนอชื่อไปเวลาปรับครม.กลุ่ม อีก2กลุ่มเสนอชื่อใครไปก็ได้ตามโควต้าก็เอาคืออาจจะเปลี่ยนชื่อบ้างแต่ก็ขอได้มีเก้าอี้ให้กับกลุ่มก็พอแล้วไงครั้งนี้เลยเงียบกริบเลยแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
อะฮะ อืม ครับ อืม
หลังจากรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
อืม
ตอนเลือกตั้ง
อืม
ผมคิดว่า ร้อยเอกธรรมนัสคิดว่า เขามองสามบันไดสามขั้นเหมือนกัน คือมองว่าถ้าออกปรับครม.คว่ำรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แล้วเลือกตั้ง
อืม ครับ
ไปสู่การเลือกตั้ง
อืมฮึ
แต่ตอนนั้นเลยเห็นว่าสองบันไดสองขั้นที่ออกมาในบันไดของธรรมนัสหักหมดเนี่ย
อ่า
แล้วเลือกตั้งเนี่ยบัตรสองใบนะครับ
อ่า อืม
ครั้งเนี้ยถ้าแก้กันตามเนี้ย
ครับ
ซึ่ง
อืม
มันจะปิดทางพรรคเล็ก
พรรคเกิดใหม่ก็เกิดยาก
พรรคเล็กพรรคเกิดใหม่ไอ้
อืม
แบบประเภท แบ่งสรรปันส่วนผสมนี่
<chuckles> จบไปจบจบ <chuckles>
จะลำบาก ใครที่เคยถูกหวยมาเพราะกติกานี้ตอนนี้ก็นั่งกลืนน้ำลายกันเอื้อกเอื้อกอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วผมคิดว่าทุกอย่างผมฟันธงไว้ล่วงหน้าเลยนะ
เออ อืม
เสร็จ
อืมฮึ
เพื่อไทย
ครับอืม
ทำไมผมเชื่อแบบนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวย้อนกลับมาตอนหลังนะ
อืม อ่าฮะ